มาแมตช์ที่2 ครั้งแรกในชีวิต
ครับ ครั้งแรกในชีวิตนะ
ที่เป็นทางการ
ที่เป็นทางการเป็นแมตช์ที่ 2ของเรา 2คนใช่ไหมครับ
ส่วนนี้ถือว่าเป็นทางการไหม ทางการ ใช่ไหมครับใช่ครับ
ยังไงถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ
ครับผมถ้าไม่ให้อภัยได้ไหมเข้าครับ
อย่างนี้คริสโฉบได้นะครับ
ได้ครับแต่เห็นไหมลูกที่ลอยน่าจะเห็นนะ
เห็นครับ
ถ้าไม่เห็นต้องไปตัดแว่นนะครับนะ
จริงๆก็เห็นทุกลูกนะ
ครับผมขอบคุณครับ
ครีมยี่ห้ออะไรดีครับ
<laughs> อันนี้ก็ไม่ทราบแล้วครับใครเป็นสปอนเซอร์ครีมก็ช่วยฝากพิมพ์มาหน่อยแล้วกันครับเดี๋ยวผมโฆษณาให้ฟรีๆครับ ก้มไปดูแล้วครับ
ถ้าไม่เห็นนะครับก็แทงแก้2ชิ่งครับชิ่งขวาแล้วก็ชิ่งล่างแล้วเข้าไปอยู่ในกลุ่ม
แก้เข้ามาอยู่ในกลุ่มนะขาวเบาๆแหมะเข้ามาอยู่ในกลุ่มแล้วครับ
ใช่ครับ
อยู่ที่น้ำหนักครับ
อุ้ยแรง
เบาไป
ทิศทางก็ไม่ได้ด้วยมั้ง
เบาไป
ทิศทางไม่ได้ด้วยครับโดนแล้วนะครับเท่าที่ดู
โอ้โหเห็นขนาดนั้นแล้วครับซันนี่โอ้โหนี่คุณวาดกราฟิกไว้เรียบร้อยเลยเบาไปหรือเปล่าครับพอดีแล้วครับ
เดาเอาครับ นี่ใช่ไหมครับโดนพอดีครับ
โอเคครับ โอ้แท่งเวไหนครับเนี่ย
มาทางไหนเนี่ย
โอ้โหมาได้อย่าบอกนะมาได้ใต้แดง โอ้โห นี่เวนี้ไปออก Shot of the Shot ได้เลยนะ Shot of the Year ได้เลยถ้าแคนนอนได้กินนะ
ถ้าได้แกนนอนได้กินนะครับ จริงๆแล้ว
ชนะมีสูงนะในเฟรมนี้เพราะว่าลูกมันเปิดหมดเนี่ยตั้งแต่ที่เขาบอกเห็นไหมครับเนี่ยศึกษาดูดีว่าเขาเขียวมาแคนนอนชมพูเพื่อที่จะได้เล่นเปิดหมดทุกลูก
ใช่ครับมัน
สุดยอดเลยครับ
ต้องศึกษาจากพี่นุกแล้ว
หัว นี่ครับหัวนี่สุดยอดเลย ผมนุกสงขลาแล้วก็น้องซันนี่ อาแบกนะครับก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในรายการ